เธอกันบ้างไหมไม่ใช่เรื่องงาน
เอาเพื่อน
ว่า
เออ
พี่ดูใช่ไหมครับแล้วก็ เผลอไป สบตาแฟนคลับผม ที่นั่งใกล้ๆตรงนี้
เขาแกล้งมึงเหรอ
ไม่ได้แกล้งกู ไม่หมายถึงว่า เป็นแบบ คือทุกครั้งที่ไม่ว่าพวกเราจะออกเนี่ยว่าจะโชว์อะไรก็ตามอะไรเงี้ย จะมีสายตาแบบนี้มองเราอยู่นะ มันทำให้ ไม่รู้นะพี่อาจจะมองเพราะความหล่ออะไรเงี้ย เห็นว่าเฮ้ยตาแบบ แต่ว่า มันคือ สายตาที่ มีความหมายสำหรับผมมากเลย การที่เราโชว์อยู่แล้วเรายิ้มเราเล่นมุกแล้วก็ มีคนขำ หรือว่า ทำอะไรแล้วเขายิ้มมีความสุขอะไรเงี้ยขณะที่ดูเรา หรือแม้แต่จะถือกันอยู่ก็ตาม คือ แค่จะบอกว่าขอบคุณมากๆเลยทุกคนเลย คือ ก็ตอนถ่ายรูปอยากมองตาทุกคนนะแต่ว่าปวดคอจริงๆ ก็คือผมพยายามทำเต็มที่ที่สุดที่อยากมองหน้าทุกคนคือมองตาทุกคนแต่ว่า แต่มันก็มีหลุดบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆก็อยากขอบคุณทุกคนแบบ ทุกคนเลยต่อหน้าทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นแฟนชาวไทยหรือว่า inter fan เช่นกัน แปลด้วยนะครับผมลงทวิตเตอร์ เดี๋ยวพี่คนจีนแปลไม่รู้เรื่อง ฟังรู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรแค่พี่มองอย่างนี้ผมมีความสุขแล้ว
ผมมีซับไตเติลอยู่นี่
ไหน
Do you understand me?
Do you understand me? ในแชท NCT นั่นแหละอยากขอบคุณทุกคนจริงๆที่เข้ามาเป็น ผมให้เป็นกำลังใจ ของผมในทุกวันจริงๆขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนที่อยู่นะขอบคุณมาก
ครับผม ก็ ไอหนีไอหนี ครับผม ก็อยากจะ ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ อยู่ข้างบนเนี่ย Destiny ผมรู้สึกว่า มันเป็น โชคชะตา ของเราจริงๆแล้วก็มันโชคดีของเราจริงๆที่เราได้ มา เป็นคู่กันด้วยได้มามีคอนเสิร์ตด้วยกัน ได้มีแฟนคลับที่มาดูเราเยอะขนาดนี้ครับผมแล้วก็ ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วเป็นช่วงชีวิตที่ผม รู้สึกว่า น่าจะดีที่สุดแล้วครับผม คือที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย ทุกๆคอนเสิร์ตพวกผมก็แบบ เสียวกันอยู่ตลอดว่าจะมี คนมาดูเราไหมจะมี คนมา support คนมารู้จักเพลงเราไหมอะไรเงี้ยตั้งแต่คอนเสิร์ตแรกเลยครับผม จนมาถึงทุกวันนี้ก็รู้สึกว่า เราได้ทำสำเร็จในสายงานของเรา ไปประมาณนึงแล้วแล้วก็รู้สึกว่า ถ้าไม่มีทุกคนคอย support อยู่ถ้าไม่มีคน คอย ฟังเพลงพวกเราติดตามซีรีส์พวกเราอะไรเงี้ย ก็คงจะไม่มีวันนี้ครับผม คือทุกวันนี้คือผมก็พยายามพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆจาก คอนเสิร์ตแรกของเราที่ตอนนั้นยังตัวกระปิกกระป๋อยตัวเล็ก ยัง ฟันหลอยเลยอะไรเงี้ย ก็ จนมาถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทุกคนก็ได้เห็นการเติบโตของเราแล้วเราก็ได้เห็นการเติบโตของทุกคนเหมือนกันมันเหมือนเป็นอะไรที่ เราผูกพันกันโดยไม่รู้ตัวครับผม ใช่แล้วทุกๆคนทุกคอนเสิร์ตของผมที่ผมทำเนี่ยผมก็จะพยายาม ทำให้ได้ดีที่สุดถ้าถามว่ากดดันไหมกดดันมากเครียดมากผมอาจจะดูไม่เครียดนะแต่ว่านี่คือคอนเสิร์ตที่ผมเครียดที่สุดเลยเพราะว่า ผมไม่รู้ว่า ผมจะ ทำ อะไรดีด้วยทำได้ดีเหมือน <coughs> คนนู้นคนนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยชีวิตนี้ผมก็โดน สอนมาตลอดว่าถ้าจะทำอะไรต้องทำให้ได้ดีที่สุดตลอด แล้วก็ พอมันทำได้แล้วมันรู้สึกว่า คนมันเริ่มคาดหวังในตัวเราขึ้นไปเรื่อยๆเราทำได้เขาก็คาดหวังอีกว่าเราจะทำอะไรได้อีก แต่อีกทางหนึ่งเราทำได้เขาก็บอกว่าพรสวรรค์เขาก็บอกว่า เรา ก็เป็นอยู่แล้วนี่ ที่ ไม่รู้เขา รู้สึกเหมือนเขาไม่ บางคนนะผมไม่ได้พูดถึงทุกคนนะแต่หมายถึงแบบบางคนที่ คือเขาไม่ได้เห็นความพยายามของเราที่เราจะสามารถมาอยู่จุดนี้ได้ เราพยายามขนาดไหน ก่อนหน้าที่ทุกคนไม่เห็นผมว่าผมทำนู่นนี่อะไรมา แต่ นั่นแหละเขาผมก็อยู่ความคาดหวังอย่างนี้มาตลอด ผมก็เครียดผมก็กดดันว่าผมต้องทำไงดีวะแบบให้มันได้เท่าที่ทุกคนคาดหวังหรือว่ามากกว่าอะไรเงี้ย จนผมลืมตัวเองไปว่า ที่ผมทำทุกวันนี้เพื่ออะไรวะ ผมทำทุกวันนี้ เพื่อมอบความสุขให้ทุกคน เพื่อ เลี้ยงดูครอบครัวได้ เพื่อทำให้แม่ผมภูมิใจพ่อผมภูมิใจทำให้ตัวเองภูมิใจ เราทำ ทุกวันนี้เราอยู่ตรงนี้ได้เพราะว่า อะไร อยู่ด้วยเพราะว่าคนที่รักเรา หรือว่าคนที่คอยจะกดเรา วันนี้ผมเลยรู้ว่าทุกคนที่อยู่ตรงนี้ คือคนที่รักผมแล้วก็รักโฟร์ท แล้วก็ รักในความเป็นผู้ผมอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมากขอบคุณมากที่ เข้าใจ ขอบคุณมากที่รักกันนะครับผมแล้วก็ international fans too. Thank you for coming here. I don't know where it came from. Maybe China, where? Japanese, Indonesia. Yeah, don't. Oh, I really appreciate you coming here because I've never been to a concert abroad, not in Thailand, but the effort you guys put into coming to our concert today and sitting for about 3 or 4 hours, flying from, I don't know where, Florida, someone said Florida, like 25 hours. And yeah, thanks a lot for supporting us, and thank you for being by my side always. And I really want to go to your countries and eat your food, go to your house, and do those stuff. No, I'm sorry. <laughs> Yeah, but thanks a lot. I really appreciate you, and I'm very grateful to have you guys by my side. Thank you. ที่ขาดไม่ได้เลย GMMTV ครับผม.